เอาละครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ EP นี้ 184 นะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าคอมแอร์ร้อนเนี่ยนะครับ มันเสียเร็ว มากกว่าปกติ เสียเร็ว กว่าปกตินะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ในกรณีที่ อันนี้คุยของเกี่ยวกับคุณลูกค้าโดยตรงนะก็คือถ้าเกิดคุณลูกค้าเนี่ยติดป้ายด้านหน้าอาคารแล้วนะครับ แล้วมีปัญหาว่าแอร์พังบ่อยแอร์เสียบ่อยนะครับ คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับ เพราะว่า ผมเคยติดไปแล้วแล้วแอร์ของลูกค้าเสียไปแล้วแล้วหาสาเหตุไม่เจอ ทีนี้พอวันนี้มีงานลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็เอามาให้เพื่อนๆได้เห็นกันนั่นแหละว่า ถ้าเกิดจะทำยังไงไม่ให้มันพังเร็ว จะทำยังไงไม่ให้จริงๆแล้วงานป้ายกับแอร์มันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า คุณลูกค้า อาจจะไม่รู้แหละนะครับ ยังไงส่วนใหญ่คุณลูกค้าจะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้นะครับ เราก็เอาเรื่องพวกนี้เอามาอธิบายให้เห็นกันไปเลยนะครับโอเค คือลักษณะการติดป้ายไวนิลแบบนี้นะครับ คือหนึ่งเลยเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนว่าป้ายไวนิลเนี่ยติดด้านหน้า อาคาร ติดทั้งหมดเลย ติดบังมิดเลยนะครับ แล้วด้านในพื้นที่ของในอาคารเนี้ยนะครับ ก็มีคอมแอร์ร้อนแบบนี้อยู่3ตัวนะครับ เห็นไหมฮะมีอยู่3ตัวนะครับ ทีนี้ถามว่าเราติดป้ายไปปกตินะเราก็ติดไปปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นช่างป้ายนะครับ คุยในเรื่องมุมมองของช่างป้าย ช่างป้ายก็ไปติดปกติ สั่งเรามาเราก็ไปติดป้ายให้คุณลูกค้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านป้ายที่ดูคลิปผมไปเนี่ย คืออย่างน้อยๆก็อาจจะ เขาเรียกว่าให้ความช่วยเหลือคุณลูกค้าเขานิดนึง เพิ่มงานเราหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่วยเขาหน่อยช่วยเขานิดนะครับ เพื่อที่จะ อนาคต แอร์ของคุณลูกค้าก็จะไม่พังนะครับ ถามว่าเหตุผลอะไรที่แอร์มันถึงพัง เพราะว่าหนึ่งเลยตัวป้ายไวนิลอ่ะที่เราไปติดอ่ะนะครับ มันบังเขาเรียกว่าบังทิศทางลมบังอากาศที่มันจะหมุนเข้าไปทำให้ ด้านในเนี่ยมันไม่มีอากาศเลยนะครับ เวลาคอมร้อนเนี่ยเวลามันทำงานเนี่ยมันก็ปั่นอยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีช่องระบายเลยเนี่ยนะครับ คอมแอร์ร้อนมันจะพังเร็วพังง่ายนะครับถามว่าคลิปนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับงานป้ายนะครับ อันนี้ผมจะเน้นไปที่คุณลูกค้านะครับ ว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าจะสั่งป้ายแบบนี้นะครับ กับร้านทำป้าย แล้วคิดว่ามันจะต้องบังคอมแอร์ร้อนอย่างเงี้ยก็ต้องหาแนวทางจะใช้เป็น เว้นช่วงขึ้นมาหรือจะเป็นช่วงมีเขาเรียกว่าจะเว้นระยะห่างไปเลยหรือจะเจาะอะไรยังไงก็แล้วแต่อันเนี้ยคือในมุมมองของลูกค้านะให้คุยกับร้านทำป้ายไปเลยว่าจะทำทิศทางไหนจะ เว้นระยะห่างให้ลมร้อนมันออกไปเลยหรือจะเจาะช่องให้ลมร้อนมันผ่านไปได้อันเนี้ยคือคุยไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ร้านทำป้าย นะครับไปเจอเคสลักษณะแบบนี้นะครับผมก็แนะนำว่าจริงๆก็แนะนำว่า ให้บอกลูกค้าแล้วก็หาทางช่วยคุณลูกค้าเขานิดนึงว่า อาจจะบอกลูกค้าไปตรงๆว่าพี่ถ้าพี่ติดแบบนี้ก็มันจะ แอร์มันจะเสียได้ในอนาคตมันจะเสียเร็วนะก็ช่วยเหลือกันหน่อยนึงเพราะว่าถ้าเกิดเราบอกเขาเขาก็อาจจะมีทางออกได้นะครับ อย่างของผมงานนี้ก็คือก็ เสนอเป็นนะครับเป็นเจาะนะครับร้านป้ายทั่วๆไปก็รู้อยู่แล้วนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็เป็นเจาะช่องระบายอากาศแบบนี้นะครับอันนี้คือผมก็ช่วยลูกค้าทำเป็นช่องเอาไว้นะครับถามว่าช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้ พอสมควรดีกว่ามันไม่มีเลยนะครับถ้าเกิดมันไม่มีเลยเนี่ยโอกาสที่มันจะเขาเรียกว่า พังคอมพังอ่ะมันก็จะมีมากขึ้นนะครับแต่ถ้ามันมีอย่างเงี้ยมันก็จะมี ช่วยให้ระบายอากาศได้มากขึ้นนะครับลักษณะแบบนี้คือเน้น เขาเรียกว่า <coughs> ลูกค้าไม่รู้แต่เราช่วยเขาผมก็ใช้ศัพท์พูดไม่ถูกแล้วกันคือลูกค้าไม่รู้หรอกแต่เราเป็นร้านทำป้ายเราก็อาจจะเขาเรียกว่าบอก คือเสนอเป็นไอเดียแล้วก็ช่วยเหลือเขานิดนึงอาจจะ ใช้เวลาทำในการเจาะพวกนี้ก็คือชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเสียเวลาเพิ่มตรงนี้มากขึ้นหน่อยนึงนะครับแต่ก็ระยะยาวลูกค้าก็ happy นะครับลักษณะแบบนี้นะครับแต่ทีนี้เวลาเจาะเนี่ยคือผมจะวาดแบบไปให้ร้านป้ายวาดแบบไปให้ร้านของผมลูกน้องของผมเนี่ยเจาะนะครับลักษณะแบบนี้ ก็คือ เวลาเจาะเราจะไม่ได้เจาะแบบอยู่ดีๆนึกจะเจาะก็เจาะนึกจะเจาะก็เจาะนึกออกไหมฮะคือเจาะเนี่ยเจาะตรงช่วงที่เจอคอมแอร์ร้อนเลยนะครับแล้วก็จะตีเป็นแนวไปนะครับว่าเว้นระยะเท่านี้ แล้วก็เป็น ฟันปากฉลามเนี่ยก็คือเท่านี้นะครับเว้นระยะห่างเท่านี้นะครับให้ตีเส้นตีแนวแล้วก็เจาะให้มันเป็นระเบียบนิดนึง งานมันก็จะออกมาดูเรียบร้อยหน่อยอันนี้ในเรื่องของการเจาะนะครับอันนี้ผมก็ตีเป็นระยะให้ ลูกน้องให้ทีมงานเนี่ย จัดการเจาะให้นะครับแต่ทีนี้เวลาเจาะแล้วนะครับคือ ถามว่าเจาะแบบนี้โอกาสที่มันจะฉีกมีสูงไหมนะครับสวัสดีครับคุณหนุ่ย ถามว่าโอกาสที่จะเจาะช่องแบบนี้นะครับคือมีโอกาสที่มันจะฉีกไหมนะครับมีแน่นอนนะครับไอ้ตรงที่เราเจาะเนี่ยคือลมร้อนมันตีเข้าตีออกตีเข้าตีออกกันเนี้ยคือ ปกติที่ผมทำไวนิลใหญ่ๆแล้วมันอยู่นานๆน่ะผมก็จะใช้วิธี ปะด้านหลังนะครับคือ เอาวัสดุเนี่ยคือลูกค้าไม่เห็นอยู่แล้วเราเอาวัสดุไวนิลอ่ะแล้วปะด้านไหนที่มันมีรอยฉีกรอยขาดรอยแหว่งรอยที่มันจะต้องเขาเรียกว่า อนาคตมันอาจจะขาดได้มันจะต้องเป็นรอยพับรอยอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆคิดเอาเองเลยนะครับแต่ของผมก็ใช้วิธีแบบนี้นะครับ ก็คือใช้ไวนิลเนี่ยนะครับตัดประมาณ15เซนนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็สูงประมาณ4เซนแล้วผมก็ปะด้านบนนะครับของรอยที่มันสับขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับมันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วผมก็ปะด้านบนเอาไว้อย่างนี้เบรกรอยฉีกของมันเอาไว้ให้มันอยู่แค่นั้นนะครับไม่ให้ลมมันตีแล้วให้มันฉีกมากไปกว่านี้นะครับ นึกภาพออกไหมฮะถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆแบบนี้ อันนี้เป็นรอยที่เราเฉือนนะ ก็ผมก็จะให้ทีมงานผมเนี่ยนะครับตัดไวนิลนะครับ ปะด้านบนไว้แบบนี้แต่ว่าปะจากด้านในนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทุกจุดที่เฉือนออกถามว่าใช้เวลาไหมใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับก็ เพิ่มเวลาเราไปอ่ะประมาณเกือบ2ชั่วโมงอ่ะนะครับแต่ก็ เราก็ไม่รู้เราก็ช่วยได้เท่านี้นะครับคือคุณลูกค้าอาจจะไม่รู้แหละแต่เราก็พยายามทำให้มันแข็งแรงมากที่สุดนะครับแบบเนี้ยเราก็ปะไปแบบนี้เลย รอยอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่าเรามันจะขาดในอนาคตอ่ะคือผมก็พยายามทำให้มันอยู่ได้นานที่สุดนะครับอยู่ให้มันทนที่สุดซึ่งป้ายชุดนี้ถามว่ามีโครงเหล็กมีอะไรอยู่ข้างหลังไหมมี ด้านหลังมันไม่เรียบเลยก็คือมีปูนนูนออกมามีเหล็กยื่นออกมามีอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราก็คือเอาง่ายๆช่วยอะไรได้ก็ช่วยไปนะครับเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยคือพยายามทำให้มันเต็มที่ แบบนี้เห็นไหมครับดูใกล้ๆ เห็นไหมฮะเพื่อนๆทุกท่านแบบเนี้ยก็คือเบรกเอาไว้นะครับแล้วก็ระวังกาวร้อน ระวังกาวร้อนก็คือมีย้ำกับทีมงานไประวังกาวร้อนมันหยดมาโดนหยดเข้ารูแล้วไปออกด้านหน้าเดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นคราบอีกอันเนี้ยก็ระวังไว้นิดนึง ประมาณนี้แหละนะครับติดตั้งงานเสร็จแล้วก็เรียบร้อยงานก็ ลูกค้าก็ happy นะครับ ก็เรียบร้อยก็ประมาณนี้เนี่ยครับคอมแอร์ร้อนนะครับถามว่าถ้าไม่เจาะ ลมไม่ออกพังไหมในอนาคต คอมแอร์ <coughs> ร้อนเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานอยู่ได้ไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็จะพังนะครับแต่ถ้าเกิดเราเจาะไปมันก็จะช่วยระบายอากาศได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับ คือเอาง่ายๆเวลาไปทำงานจริงๆอ่ะนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่า บางทีอ่ะคือมันร้อน อากาศหน้างานมันร้อนแล้วเขาเรียกว่ามันต้องมันปีนั่งร้านด้วย แล้วก็มันก็มีแบบ ปัจจัยหลายๆอย่างอ่ะในการที่เราจะไปติดงานงานหนึ่งแล้วมันจะทำให้เอ้ยลืมแบบนี้ลืมอย่างนั้นลืมอย่างนี้ อย่างเงี้ยคือผมอ่ะคือเจอแบบนี้บ่อยนะครับซึ่งถ้าเจอเคสแบบเนี้ยก็คือพยายาม ก็ถ้าจำคลิปผมได้ก็ลองดูแล้วกันนะครับคือมันสามารถเปิดดูย้อนหลังได้ก็เป็นห้องสมุดงานป้ายนั่นแหละคือเปิดดูย้อนหลังได้ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรก็คือเปิดดูแล้วก็สามารถเอามาดัดแปลงใช้งานได้นะครับในกรณีที่ไปติดตั้งหน้างานแล้วแล้วบางทีแบบเฮ้ยมันจะเจ๊งไม่เจ๊งซวยแล้วจะเจ๊งไป ก็ถ้าพลาดไปก็กำไรก็ไม่ได้หรือถ้าเสียไป กำไรก็น้อยอะไรแบบนี้นะครับผมก็คิดแบบประมาณนี้แหละนะครับก็เก็บมาเป็นเก็บความรู้ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วกันก็ประมาณนี้นะครับเผื่อว่าได้ประโยชน์แล้วกันคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรดีๆเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบางท่านเห็นและอาจจะมองว่าเอ้ยมัน บางคนอาจจะนะกดขำกดหัวเราะแต่ผมว่า คือถ้าเกิดเป็นคนบางคนที่เขาไม่รู้เนี่ยผมมองแบบนี้คือคนบางคนที่เขาไม่รู้แล้วถ้าเขาพลาดขึ้นมา ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องขำไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะครับ ลองดูนะครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วครับ